โมเมนต์นะครับ happybirthday ของฝ้ายพีรญานะครับ นี่ เหล่าบรรดาแฟนคลับก็นำ ของขวัญนะครับมาให้เยอะมากนะครับ วันนี้ ทีมก็คือ GENTLEbadGIRL นั่นเองครับที่ มาดูบรรยากาศ GENTLEbadGIRL ของขวัญนะครับ ที่แฟนคลับนำมามอบให้ฝ้ายพีรญาวันเกิดปีนี้ 31 ปีแล้วนะครับ แล้วก็จัดงานด้วย แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมาก ฝ้ายพีรญามาริสา GENTLEbadGIRL โทษนะครับ พลังแฟนคลับนะครับ ได้เลยได้เลย อ่า เดี๋ยวเก็บไมค์ก่อนไหม ไม่ได้มันต้องเก็บก่อนเลยอ่ะ 30ยังแจ๋วไหม
ใช่ค่ะใช่
30ยังแจ๋ว
31 แล้วนะ
31หรอในวิกิ พีเดีย
ไม่ปีนี้ที่กำลังจะถึงเนี่ยค่ะ
ปีนี้ใช่ไหม อ๋อ
ตุลาเนี่ยเอ้ย กุมภา
อ๋อเอาโอเคได้
ถ้าในบัตรคือกุมภาจริงๆแล้วหนูอะแค่แจ้งเกิดแบบเดือนเฉยๆนะคนละเดือน
โอเค อุ้ยเดี๋ยวต้องไปซื้อลอตเตอรี่แล้วโอเคนึกออกแล้วเออเลิศเลิศ
We wish it all the best for you. Happy birthday to
ได้ไหม
you. And all your dreams
หัวใจหน่อย
wishes may come true.
ด้วย โอเค birthday นะคะ วิดีโอหน่อย นี่อะไรคลิปเนี่ย คลิปสั้น mini heart หน่อยลูกสาวโอเคนะคะคุณฝ้ายนะจ๊ะ วันนี้วันเกิด Happy happy birthday to you เราแบบนี้นะเธอเราไม่หมดละ เออโอเคอ่ะช่องเจ็ดไป โอเค นิดนิดหน่อยหน่อย
โอเค
happybirthday อ่ะโอเคได้โอเคอ่ะให้ช่องเจ็ดเถอะใช่ไหม
บางคนยังซื้อ merchandise อยู่เลยหิ้วเต็มไม้เต็มมือเลยอ๋อไฟจะบอกว่า
โอ้ เอออ่ะบอก
ไฟมี merchandise ให้กับแฟนๆเนี่ย
อืม
แบบบางคนที่ ไม่ใช่แค่บัตรแพงเท่านั้นนะ
อืม
ทุกบัตรทุกใบเนาะเรามีให้ก็เลยรู้สึกว่า
อืม เนอะ
complete แล้ววันนี้สิ้นสุดการรอคอยหายเหนื่อยแล้วเห็นแฟนๆยิ้มก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
อืม ดูสิเขามารอเธอเยอะมากอะไฟ
ใช่
อันนี้แค่รอบข่าวเช็คนะเนี่ย
อืม ไม่ลอกนะเออ่แต่รอบเต็มเนาะ
ใช่ใช